เจริญพร สวัสดี สบายดี วันนี้วันพฤหัสที่ 29 ขึ้น 12 ค่ำ เดือน 8 ปีพุทธศักราช 2566 ปีเถาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางร่วมงานเทหล่อพระพุทธรูป 9 นิ้ว จำนวนมากมายหลายองค์ วันนี้ก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับอานิสงส์การสร้างพระพุทธรูป จัดว่าเป็นพุทธบูชา ถ้าในกรรมฐานจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน การระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ถ้าตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดา มีรัศมีกายสว่างไสวมาก การสร้างพระถวายด้วยอำนาจพุทธบูชา ทำให้มีรัศมีกายมากเป็นคนสวย ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า พุทธบูชามหาเตชะวันโต แปลว่าการบูชาพระพุทธเจ้ามีเดชอำนาจมาก การสร้างพระพุทธรูปนี้เป็นพุทธบูชา เป็นพุทธานุสติในกรรมฐาน 40 กอง ท่านบอกว่ากำลังของพุทธานุสติเป็นเหตุให้เข้าถึงนิพพานได้ง่ายที่สุด ง่ายกว่ากองอื่นก็เห็นจะจริง เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่นิพพานนี้ และท่านก็เป็นต้นตระกูลของพระนิพพาน ที่นี่เมื่อเราต้องการสร้างพระพุทธรูปให้สวยงามตามที่เราชอบ เห็นแล้วก็ทำให้จิตใจสดชื่น จิตมันก็นึกถึงพระอยู่เสมอ ถ้าจิตนึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอยู่เสมอก็จัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าใจเราเกาะพระพุทธเจ้าเป็นปกติ ตายแล้วลงนรกไม่เป็น ฉะนั้นถ้าเราชอบพระแบบไหนปางไหน ก็ให้สร้างอย่างที่เราชอบ จิตจะได้เกิดศรัทธา แนะนำว่าควรหันหน้าพระบูชาไปทางทิศ ตะวันออกหรือทิศเหนือ ไม่ควรหันหน้าพระ บูชาไปทางทิศตะวันตก หรือทิศใต้ เพราะจะทำให้สตางค์ ไม่เหลือใช้ ส่วนอานิสงส์การสร้างแท่นพระ นั้น ก็มีอานิสงส์เหมือนกับการสร้างพระพุทธรูป คือแท่นพระพุทธรูป เข้า บกพร่องอยู่เราทำให้เต็ม อย่างที่นางวิสาขา หรือพระศิวลี ได้เคยทำมาในอดีตชาติ อานิสงส์ใหญ่มากจะเกื้อหนุน ให้รวยวาสนาบารมีสูง การสร้างแท่นพระหนุนพระพุทธรูป ซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ให้สูงนะ จะทำให้ฐานะของเราดีขึ้น พระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จัดเป็นบูชนียวัตถุ สูงสุด ผู้สร้าง พระพุทธรูปจะได้ประโยชน์ดังนี้ 1. ได้บุญตั้งแต่วินาทีแรกที่คิดสร้าง อันประกอบด้วยศรัทธาในพระพุทธองค์จัดเป็นตถาคตโพธิศรัทธา 2. เมื่อบริจาคทรัพย์ในการสร้างจัดเป็นทานบารมี 3. เมื่อขนขวายติดตามตลอดงานจัดสร้างพระปฏิมา จัดเป็นกุศล ส่วนไวยาวัจจมัย 4. เมื่อองค์พระปฏิมาสำเร็จสมบูรณ์ ได้เป็นที่ตั้งแห่ง ความ ตามอนุสรณ์ ถึงพระพุทธคุณ ทั้งตนเองด้วยทั้งผู้อื่นด้วยกุศลจะเกิดขึ้น เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ได้อาศัยพระพุทธปฏิมา 5. อำนาจแห่งกุศลที่สร้างพระพุทธปฏิมาส่งผลให้ได้เกิดเป็นคนรูปงาม มีบุคลิก สง่าเป็นที่เคารพรัก ใคร่ของประชาชนและมี อิสริยยศ บริวารทรัพย์สมบัติตลอดจน ความ สุขสถาพร ไม่เป็น โรควิกลวิการ 6. ปิดอบายภูมิและส่ง ให้ปฏิสนธิในสุคติภูมิทันที ในสมัย การมรณะ แล้วหากมีอารมณ์ในกุศลจิตนั้นปรากฏให้จิตก่อนยุติ 7. เป็นการส่งเสริมพุทธศิลป์ให้เจริญ แผ่หลายพุทธศิลป์นั้น ในชนที่เจริญทางสติปัญญาเขายกย่องว่าเป็นศิลปะอันสุขุมปาณีตละเอียดอ่อน เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติธรรม และปัญญาธนะ บริบูรณ์ บริสุทธิ์ การสร้างพระพุทธรูปนั้นจะมีอานิสงส์มาก แม้จะองค์เล็กเท่าต้นหญ้าคา ก็จะมีอานิสงส์ถึง5 กัป ตัวอย่างเช่นคนที่สร้างพระแก้วมรกตหรือพระแก้วแดง ตอนนี้เขาเหล่านั้นยังเป็นเทพบุตรเทพธิดาและพรหมในชั้นต่างๆ เสวยความสุขอย่างไม่มีจบสิ้น เพราะผล บุญที่ได้ นี้มันก็ต่อเนื่อง เมื่อมีคนไปกราบ ไปไหว้หลวงพ่อที่หนึ่ง สายบุญเหล่านั้นก็จะไหลไปยังเทพบุตรเทพธิดาอย่างต่อเนื่อง เหมือนสายน้ำตก ก็ลองนึกดูเถิดว่าวันวันหนึ่งมีคนไปกราบหลวงพ่อเหล่านั้นมากเพียงไร คณะใดกลุ่มใดก็มีศรัทธาจะสร้างเพื่อเป็น กุศลต่อตนเองและส่วนรวม และอีกในหนึ่งพระพุทธรูปพุทธศิลป์สูงค่า สัญลักษณ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราชาวพุทธ ทุกคนกราบบูชาเป็นเสมือนเครื่องเตือนใจให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีงามเกี่ยวกับความเป็นมาของ การกำเนิดพระพุทธรูปนั้น ได้มีการค้นพบหลักฐานเป็นศิลปะวัตถุโบราณณประเทศอินเดีย สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งพระองค์ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากจนถึงกับยกเป็นศาสนาประจำชาติ แต่ในสมัยนั้นยังไม่มีพระพุทธรูปที่จะใช้เป็นที่เคารพบูชา มีเพียงปูชนียบุตรวัตถุที่สร้างไว้ เพื่อสักการะแทน เช่นพระธรรมจักรและกวางหมอบเป็นต้น ต่อมาภายหลัง จากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว จึงได้มีการสร้างพระพุทธรูปขึ้น โดยในครั้งแรกนั้นเป็นฝีมือของ สร้างชาวกรีก ซึ่งเป็นชนชาติที่เขามายึดครองดินอินเดีย จากการล่าอาณานิคมของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชชาวกรีก เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในการสร้างผลงาน ด้านประติมากรรมเป็นรูป เทพเจ้าต่างๆ เมื่อมาอยู่ในอินเดียเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จึงสร้างพระพุทธรูปที่เป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ ขึ้นมาเพื่อสักการะบูชา การสร้างพระพุทธรูปมี สองขนาดคือ พระพุทธรูปขนาดใหญ่และพระพุทธรูปขนาดเล็ก พระพุทธรูปที่มีขนาดหน้าตัก2 นิ้ว 20 นิ้วขึ้นไปจัดว่าเป็น พระพุทธรูปขนาดใหญ่ โดยมากสร้างไว้เป็น พระประธานใน โบสถ์หรือวิหารแต่ ว่าจะออกมาเป็นพระพุทธรูปหนึ่งองค์ให้เราบูชาต้องใช้เวลานานเป็นเดือนเป็นปี อานิสงส์การจัดสร้างพระพุทธรูปหรือ สิ่งพิมพ์อันเกี่ยวกับพระธรรมคำสอนเป็นกุศลดังนี้ 1. อกุศลกรรมในอดีตชาติแต่ปางก่อนจะเปลี่ยนจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นศูนย์ 2. สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสัพพะพยันตรายสลาย 3. เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ แต่ปางก่อนเมื่อได้รับส่วนบุญไปแล้วก็จะเลิก เว้นจากการจองเวร 4. เหล่ายักษ์ผี ราก สดงูพิษเสือร้ายไม่อาจเป็นภัย 5. จิตใจสงบปวงภัยไม่เกิด ฝันร้ายไม่มีราศีผ่องใสสุขภาพแข็งแรงกิจการงานเป็นมงคล 6. มั่นคงในคุณธรรมความอุดมสมบูรณ์ปรากฏเกินความคาดหวัง ครอบครัวสุขสันต์วาสนายั่งยืน 7. คำกล่าวเป็นสัตว์ฟ้าดินปานีทวยเทพยินดีมิตรสหายปรีดา 8. คนโง่ สิ้นเขา คนเจ็บหายได้คนป่วยหายดีความทุกข์หายเข็นสตรีจะได้เกิดเป็นทราย 9. พ้นจากมวล อกุศลเกิดใหม่บุญเกื้อกูลมีปัญญาเลิศล้ำบุญกุศลเรืองรอง 10. สิ่งที่สร้างจะบังเกิดเป็นกุศลจิต แห่งทุกคนที่ได้พบเห็นเป็นเนื้อนามบุญ อย่างอเนกทุกชาติของผู้สร้างที่เกิดจะได้ฟังธรรมจากพระอริยะ เจ้าปัญญาในธรรมแก่กล้าสามารถได้อภิญญาหก สำเร็จโพธิญาณ การจัดสร้างพระพุทธรูปและ สิ่งพิมพ์เป็นกุศล ดังกล่าวฉะนั้น ในงานวันเกิดงาน มงคลต่างๆการฉลอง ยศหรือตำแหน่งการทำบุญสะเดาะเคราะห์หรือขอพรการขอขมาลาบาปตลอดจนการอุทิศส่วนบุญกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเป็นต้น หากได้สละทรัพย์สินเงินทองเพื่อจัดกิจการ ดังกล่าวนี้จะ ก็จะเป็นผลานิสงส์สืบไป การบรรยายอานิสงส์ของการสร้างพระพุทธรูปในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้